ล่าสุดค่ะหลังจากน้องลิซ่านะคะ ประกาศ collab กับโดจาแคทเรล่าสุดค่ะคุณเรมาอัปเดต IG Story แล้วค่ะ มีการ repost รูปภาพมาจาก IG น้องลิซ่าแล้วก็บอกว่า Born Again Midnight แล้วก็ปากวันนั่นเองนะคะอาเลิศมากๆ คุณเรมาแล้วค่ะทุกคนเป็นการยืนยัน confirm อีกครั้งนะคะ และก็ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณเรเนี่ยมีการประกาศว่าจะมีการไปแสดงที่งานแกรมมี่ใช่ไหมคะ แล้วก็คุณเรเหมือนกับยืนยัน confirm โดยการ repost story ลงใน IG ของคุณเรด้วยล่ะ ไม่แน่ใจว่าน้องลิซ่าและก็แม่โดจาแคทจะไปร่วมแจมหรือเปล่านะคะ ต้องรอจับตามองเรียกได้ว่าได้เพื่อนร่วมงานกัลยาณมิตรนะคะ แล้วก็อีกหนึ่ง connection connect ใจนะจ๊ะมา collab กันครั้งนี้ รอติดตามคอนเทนต์ต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนยังคาใจอยู่นะคะ ที่คุณเรเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะ ไป repost คลิปของน้องลิซ่าที่มีการแต่งหน้านะคะ คุณเรมีการไป repost คลิปนี้มาที่TikTok ค่ะ แล้วก็มีการแปะอีโมจิลิซ่าแล้วก็อีโมจิดอกบัวซึ่งน้องลิซ่าก็ใช้แคปชั่นมีอีโมจิดอกบัวเหมือนกันหลายคนบอกว่าฉันคาใจมากเลยทำไมใช้อีโมจิอยากรู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกันกับบัวขาวนะคะ เป็นสัญลักษณ์แทนใครหรือเปล่า หรือว่า spoil อะไรเกี่ยวกับซีรีส์ The White Lotus เพราะว่าก็มีหลายๆคนมองว่า เอ๊ะหรือว่าอาจจะมีการร้องเพลงใดๆให้กับ The White Lotus หรือเปล่า ต้องรอจับตามองค่ะเพื่อนๆ และล่าสุดนะคะพาเพื่อนๆวาร์ปกลับไปค่ะคลิปของพี่อลิสนะคะ มีการเช็คอินอยู่ที่Erewhon ซึ่งวันนี้น้องลิซ่ามีถ่ายงานวงเล็บว่าไม่ทราบว่างานอะไรนะคะ ต้องรอติดตามเช่นกัน แต่ว่าน้องลิซ่ามีการแจกชาไทย Thai Up the World ให้กับทีมงานค่ะ แล้วก็พี่อลิสมีการถ่ายคลิปบรรยากาศของร้านมานะคะ ซึ่งคาดว่านี่คือน้องลิซ่าหรือเปล่า อยู่มุมขวานะคะ กางเกงยีนนี่ใช่ลิซ่าหรือเปล่าคะ เพราะว่าทรงเหมือนน้องลิซ่าเลยนะแม่ อย่างไรถ่ายงานอะไรจะได้รอติดตามกันเร็วๆนี้นะคะ เอาทุกคนซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ คุณเรมาเคลื่อนไหวแล้วนะ ฝากทุกคนไป engage ที่ IG ของคุณเรกันด้วยค่ะ กดไลค์คอมเมนต์แล้วก็ไปกดติดตามพี่เขาเอาไว้นะคะ จะได้ทำความรู้จักกันจะมีงาน collab ร่วมกันค่ะ
Baby, baby, to be born again.